ไปนะคะเอามาร่วมงานสงกรานต์กับทาง King Power บ้างยังไงบ้างคะ
<laughs> ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากค่ะคือแต่ละโชว์ก็คือน่าตื่นเต้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า
อ่าฮะ
สวยงาม
สีสันมากเลยไม่ว่าจะเป็นโชว์หรือว่าเป็นพาเหรดรู้สึกว่าแค่เห็นก็รู้สึกได้ถึงความสนุกของสงกรานต์แล้วอะค่ะ
มันมีความอลังการด้วยไหมอะแบบ King Power เองเขาจัดใหญ่กันทุกปีเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่
อลังการมาก ใช่ ต้องมา
ค่ะ
ใช่ไหม
อ่าฮะใช่ถูกต้องอย่างเราสองคนลุควันนี้คือยังไงคะ
อย่างวันนี้เราก็มาใน
ลุควันนี้
ธีม mermaid
ลุค mermaid ค่ะ
อ่า
แบบ under the sea อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เป็นนางสงกรานต์แบบสับแบบใหม่มาแบบ mermaid เลย
นางสงกรานต์ปีนี้เป็น mermaid
อ่า <laughs> เออ
ป่ะ
เป็นเงือกสาวเหรอ
ไม่ใช่
เป็นเงือกสาว
ทีมเงือกสาว
อ๋อเป็นเงือกสาว
เออ
ก็เลยได้เห็นแบบว่าโชว์สเต็ปบนเวทีด้วยยังไง
น้องออมเลยค่ะ
อ่ายังไงบ้างคะ
หนูน่าจะแบบว่าแค่สะบัด
พี่หลิงอะเริ่มเต้นก่อนเนาะก็เลยเต้นตามพี่
เออ
อ้าวเหรอ
ใช่พี่ทำอย่างนี้ปุ๊บหนูก็เลยเอาด้วยเลย
<laughs>
อ๋อ
อ่า
มันมีนัดกันไหมคะท่าเนี่ยมีนัดกันมาก่อนไหมไม่มี
ไม่มี
อ๋อก็คือเห็นปุ๊บก็คือออนโมซิตกันมาเลยจูนกันมาเลย
คือหลิงอะได้อยู่ได้แค่ท่าเดียว
เออ
มันก็เลยได้แค่ท่านั้น
เออ
เหมือนกวาดน้ำเล่นสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า อ่าอ่าอ่า
เห็นบอกว่าเป็นครั้งแรกด้วยกับการรับบทเป็นนางสงกรานต์ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
เออ
ตอนแรกคิดว่าได้ใส่ชุดไทย
เออแต่ว่าปรากฏว่าเป็น mermaid
สรุปได้เป็น mermaid ค่ะ
อืมแสดงว่าที่
ฝันวัยเด็กมากอยากเป็นนางเงือก
อ่าจริงๆแล้วแสดงว่าหลิงก็มีใฝ่ฝันอยากจะใส่ชุดไทยอยากเห็นตัวเองแบบ
ใช่อยากใส่ชุดไทยออกงานสงกรานต์บ้าง
เออ <laughs> ออมเลยลูกออมอยู่นั้นไหมลูก
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ได้ค่ะ
น้องน้อง
ไม่ใช่ใช่
อ่ะใช่ใช่เออ
ใช่ค่ะเออ
อ่ะให้ฝากหน่อยละกันกับสงกรานต์ King Power ค่ะ
เออ
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะสงกรานต์ ขอให้ทุกคนเที่ยวสนุกนะคะแล้วก็
อ่ะ
มาเที่ยว King Power ด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะก็สงกรานต์ปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะถ้าไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนก็มา King Power ได้นะคะ
แน
อืมอลัง่การสนุกสนานแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแอบถามนิดนึงสงกรานต์ปีนี้ทำงานไหมคะสำหรับพวกเราสองคน ทำงาน
ก็ทำงาน
น้องทำงาน
หลิงหลิงคองทำงานเกือบทั้งวันได้พักวันหนึ่งได้พักวันหนึ่ง
เกือบทุกวันเลย
แบบนี้จะมีโอกาสได้เล่นสงกรานต์บ้างไหมอ่ะ
ใช่ค่ะได้สาดน้ำได้อะไร
เออ
อื
ไม่ค่ะ
ม
สงกรานต์ในงานเลย
ไม่ได้
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นอาจจะเล่นในห้องน้ำกับเด็กอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้เล่นเลยก็คงจะพักผ่อนแต่ปกติโดยปกติหลิงก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยออกไปเล่นสงกรานต์
เออ
ใช่
ออมน้องออมอะคะ
อ๋อออมล่ะ
ออมเหรอคะก็มีเล่นบ้างค่ะมีเล่นบ้างแต่ปีนี้ยังไม่ได้ plan เดี๋ยวต้องคอยดู
แต่ว่าไม่ได้ plan ว่าแบบจะมีวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์หรือเปล่ากันเนาะเพราะว่าน่าจะทำงานถูกไหม
ใช่ค่ะทำงานก่อน
ก็ไม่อาจจะไม่ได้พักช่วงนี้ใช่ไหมไปพักหลังๆได้พักหรือเปล่า
ยังไม่ได้พัก
ช่วงนี้ยังค่ะ
ช่วงนี้ยัง
แต่เราก็สู้ไปก่อนเราได้พัก2 วัน
อ้อมได้พัก อาทิตย์ที่แล้ว น้องออมได้พัก2-3 วัน
ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็กอบโกยไปก่อนค่ะเป็นช่วงแบบเป็นในเมื่อโอกาสมันมาแล้วเราก็อยากตั้งใจทำมันให้ดี
ส่วนหลิงก็คือทำงาน
คือกลายเป็นว่าวันหยุดที่เขาหยุดกันเราก็จะแทบไม่ได้หยุดเลย
ไม่ได้หยุด
อ๋อ
I love my job
เออ <chuckles> เอออ่ะขออนุญาตถามหลิงหลิงลูกกับชุดนางสงกรานต์ที่เราปล่อยออกมา
Yes, we love our job.
อ๋
เล่าให้ฟังหน่อยมันเป็น
อชุดสีแดง
แม่หญิงเพคะ
เออ เออมันเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศตอนที่แบบได้สวมใส่ได้ถ่ายคอนเทนต์นั้นออกมา
น่ารัก
เออ
ก็แบบดีมันหมายถึงว่าก็ได้สนุกคือหลิงไม่ได้ใส่ชุดไทยมานานแล้วปกติหลิงจะแบบมีถ่ายแบบไทยบ้าง
ค่ะ
ใช่แล้วพอได้ทำกับ ทีมที่ตัวเอง อะไรสนิท ก็รู้สึกว่าทำออกมาดีภาพสวย
อืม
ใช่ก็รู้สึกว่าสานฝัน
สานฝัน
สานฝันเหลือแค่ออกงาน
<laughs> แต่ว่า
ใส่ชุดออกงานละ
อยากใส่ชุดไทย
อยากใส่
อยากใส่ชุดไทย
มาก
จริงๆ
ออกงานมาก
ใช่ใช่
เออเออ
ใช้เวลานานไหมคะการแต่ง
นานอยู่นะคะเพราะว่าชุดไทยมันมีความแบบ detail เยอะแล้วก็ต้องนุ่งสดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยใช้เวลานานนานพอสมควรค่ะ
อ่ะ
คอนเซปต์อะไรคอนเซปต์ที่แต่งนี่คิดเองไหมคะหรือว่าเป็นแบบทีมงานช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ทีมงานช่วยกันคิดเลยค่ะแต่ว่าจริงๆก็คืออยากออกมาให้แบบมีความไทยผสมแบบสมัยใหม่นิดนึง
อ่า เพราะเป็นนางสงกรานต์ที่แซ่บมากเหมือนกัน
เออ
เออหลายคนรู้สึกว่าโอ้ว้าวสุดโผเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออเบาๆเออ
มา
อ่า
ให้น้องออมรีวิวดีกว่าเป็นไง
สวยมากแม่หญิงเพคะ
<laughs> ไม่อีกเพคะหรอ
ใช่รู้สึกว่าเขาเข้ากับ
เออ
ชุดไทยมากจริงๆแล้วเขาก็เข้ากับทุกชุดนั่นแหละค่ะ
อืมอืม
เออ
ใส่อะไรก็สวยไปหมด
อ่า
เออ
ออมอยากแต่งบ้างไหมชุดไทยอยากมีภาพตัว
จะได้
ใช่หรอ
เองใส่ชุดไทย
จริงๆก่อนหน้านี้ก็ใส่มาเยอะแล้วเหมือนกันค่ะปีนี้ก็เลยทำอะไรที่ไม่ใช่ชุดไทยออกมาคอนเทนต์สงกรานต์
เป็น mermaid
ก็ เป็นไม่ใช่
เป็นใส่ชุดดอกไม้
เดี๋ยว
อันนี้อุบไว้ก่อนหรือว่ายังไง
อุบไว้ก่อนด้วยเซอร์ไพรส์
ใช่ใช่อุบไปก่อน เดี๋ยวเนี่ยนัดทำไปแล้วเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้มีเวลาไปถ่ายก็เลย อาจจะออกมาก็คอยติดตามแล้วกัน
แฟนๆจะได้แบบว่า react ยังไงดีเตรียมรับ react ยังไงดีกับภาพที่จะออกมา
ก็เราติดตามชม
อ่า
ว้าว
เออ เออ
ว้าวอยู่แล้วค่ะ
แต่จริงๆก็คู่เราก็ทำงานกันค่อนข้างเยอะเนาะปีที่ผ่านมาปีนี้จะมีเวลาแบบว่า plan ได้พักกันไหมหรือว่ายาวเลยงาน
plan ได้พักกันไหมเหรอจริงๆมี plan ที่จะพักเพราะพอหลังๆมาทำงานเยอะเรารู้สึกว่าแบบร่างกายเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วก็เลยแบบว่า plan ที่จะมีวันหยุดให้ตัวเองบ้างเพื่อที่จะแบบ balance ชีวิตได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ค่ะ
ก็คือแต่ว่าวันหยุดนี้ต้องตรงกันไหมคะ สองคนหรือว่าต่างคนต่างแบบ plan ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
หลิงอะค่ะหลิงม
เออี
น้องออมน่าจะยังไม่อยากอันนี้น้องออมน่าจะยังอยากลุยอยู่
อ่า อ่า
ลุยได้จ้าง
ยัง
เออ
ได้
ยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่
ใช่
เจ๊ขอหยุดบ้าง
น้อง ขอทำงานก่อน
อะไรนะคะ
ขอทำงานก่อนจะมี plan พักเหมือนพี่หลิงไหมคะลูก
ทำงานได้ จริงๆก็มีอยากไปเที่ยวต่างประเทศค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้องถามคิวพี่แหม่มอีกทีหนึ่งว่าแบบได้ช่วงไหนอะไรเงี้ยพอพักบ้างมันก็ balance ชีวิตดีค่ะ
อ่า
จริงกลายเป็นว่าพวกเราต้องเรื่องแผนเที่ยวมันต้องเบาลงไปด้วยไหมอะเพราะแบบเพราะงานมันแน่นมากจริง
งานเยอะ หรือว่าไม่ได้เที่ยว
มันแน่นมากจริงๆก็เลยแบบว่าพยายามหาบางช่วงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมก็ยังดูอยู่มันเรื่องอนาคตแต่ว่าตอนนี้งานก็
ก็แน่น
ถมถมอยู่
อ่า
อืม
ก็ถมอยู่
ค่ะอย่างเมื่อกี้พี่หลิงบอกว่าแบบร่างกายเราเริ่มไม่ไหวมันมีจุดไหนที่แบบเราเริ่มล้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยขอพักหน่อย จุดไหน
จุดไหนเหรอคะ จุดที่แบบเริ่มไม่สบายบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่แล้วรู้สึกว่าบางงานคือหลิงเป็นคนที่ทำงานแล้วหลิงอยากเต็มที่กับงาน
เริ่ม
ค่ะ
แล้วพอบางครั้งร่างกายไม่ไหวมันก็รู้สึกว่า
ๆมันไม่
งานออกมาไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็รู้สึกว่าเสียดายโอกาสที่เขาเข้ามาแล้ว
เวลานอนถือว่าเพียงพอไหมอะครับ
คะ
เวลานอน
เวลานอน
เพียงพอไหม
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานนิดหน่อย
ตามมาตรฐาน
แต่ก็ยังได้นอนนะ
เออเออ
ทุกวันนี้นอนวันละกี่ชั่วโมงคะ
ใช่
ห้า
ไม่รู้เลยอะจริงๆ
ห้าชั่วโมงถึงไหม
คือพอเลิกงานเสร็จก็รีบกลับบ้านรีบอาบน้ำนอนคือแทบจะไม่ได้จับโทรศัพท์เลย
เก่งจัง
แค่แบบ
ใช่ปะ
คือเวลาจับโทรศัพท์ก็คือเวลาตั้งนาฬิกาปลุกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกครั้งคือจะส่วนมากก็จะเลิกงานดึกแล้วก็ตื่นมาทำงานเช้าก็เลยแบบตอนเย็นคือไม่ได้ไม่ค่อยจับโทรศัพท์ที่เห็นหายไปไม่ใช่อะไรทำงาน
ใช่
ทำงานนะคะ
อา
น้องน้องน้องออมนะคะ
ออมเหรอคะลูกเหมือนกันไหม
ออมจริงๆออมจะแอบเล่นโทรศัพท์นิดหน่อยก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ตามจับแล้ว บอส
เวลานอนอาจจะน้อยกว่าพี่หลิงประมาณครึ่งชั่วโมง
เพราะว่าเล่นโทรศัพท์ก่อน
เล่นโทรศัพท์ก่อนแล้วก็เช็คนู่นเช็คนี่ค่ะก่อนนอนไม่มีอะไร
อ๋อ ลองหาอัปเดต
แล้วมันอย่างออมเองมันมีสิ่งที่เราสามารถรู้ได้ไหมว่าเอออันเนี้ยเราทำงานหนักเกินไปแล้วเหมือนกันร่างกายมันกำลังบอก
คือจริงๆช่วงก่อนหน้าเนี้ยมันก็มีเหมือนช่วงที่แบบ <chuckles>
ป่วยอ่ะ
เปล่าเปล่า
ช่วง
ไม่มี
ช่วงที่รู้สึกเหมือนกันว่า <chuckles> ช่วงที่แบบว่าร่างกายรู้สึกไม่แข็งแรงเหมือนกันคล้ายๆพี่หลิงตอนนี้เลยแต่หนูจะเป็นก่อน
พี่เขายิ้มมีความสุขมากโทษค่ะ
เออ
แต่ตอนนี้หนูได้นอนเยอะขึ้นมาละอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงก่อนหน้านี้ก็จะแบบ จะเพลียจะง่วงไปหมดเลยเหมือนรู้สึกจะลืมตาตื่นไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันชิลมากเลยนะหมายถึงแบบพอเรา balance ได้เราได้มีเวลาหยุดให้กับตัวเองมันก็จะกลับมา balance ได้ง่ายๆเลยค่ะ
อาหารเสริมก็ต้องกินด้วย
อย่างนี้มันก็เลยส่งผลให้เรา แบบเป็นลมเป็นลมในงานบอลหรือเปล่า
ใครเป็นลมในงาน
เธอไง
อ๋อ ใช่ ไม่คือออมว่าวันนั้นน่ะออมกินข้าวกลางวันน้อยเพราะว่ารีบแต่งหน้า
เออ
ก็วันนั้นกินข้าวน้อยค่ะแล้วเหมือนพอวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยน้ำตาลตก เรารู้สึกแบบไม่มีแรงก้าวขาแต่ว่าพอกินน้ำหวานก็ดีขึ้น
อืม
อืม
อ๋อ
ฮะ
คือ
ก็นิดหน่อย
วิ่งเยอะ
วิ่งเยอะคือหลิงก็พยายามคือหลิงรู้ว่าน้องออมปกติน้องออมจะไม่ค่อยเป็นคนออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแต่งานนั้นคือน้องวิ่งเยอะแล้วน้องก็เหมือนแบบขอวิ่งไปวิ่งมาหลิงก็แบบขออย่าเลยแต่น้องก็ยังอยากวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ เออพอขึ้นไปมันก็เวียนหัวแหละ
คือเหมือนตอนนั้น พอแบบแฟนคลับเยอะแล้วมันเหมือนแบบมัน
ดื้อ
hype อย่างเงี้ยค่ะมันดีใจที่ได้ใช่ energy มันล้นเราก็แบบมีความสุขที่ได้เจอพวกเขามากๆอะไร
คือ energy มันมาเหรออ๋อ อ่า
อย่างเรื่องวิ่งอะค่ะมันก็มี
อย่างเงี้ย
drama ขึ้นมาเล็กๆหมายความว่าเราพยายามจะแบบไป กันซีนคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมี drama เกิดขึ้นมาใน social อยากจะบอกอะไรไหมเพราะแบบบางคนไม่เข้าใจจริงๆเห็นภาพนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรดีกว่าก็ ใครจะคิดยังไงก็ปล่อยให้เขาคิดไปก็คือแฟนคลับพวกเรารู้หลายๆคนส่วนมากคนส่วนมากก็รู้ว่ามันคืองานบอลเราวิ่งกันเป็นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องการซีนอะไรก็ไม่รู้ว่าเขาคิดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันใช่ก็
อ่า แต่
นานาจิตตังค่ะไม่เป็นไร
แต่ทุกวันนี้เราน่าจะเขาเรียกว่าอะไรชินเนาะกับเรื่องพวกนี้เพราะว่า
การจับตามองอะไรแบบนี้
อ่า
จริงๆก็ไม่ชินหรอกค่ะ
เหมือนเพราะว่าเราขยับตัวนิดนึงมันก็จะมีคนที่คิดไปได้หลายหลายแบบ
จริงๆก็ไม่ค่อยชินหรอกใครโดนว่าจะชินได้ยังไงใช่ไหมคะแต่ว่า
ถูกไหม อ่า อ่า
ปล่อย เราก็ไม่ต้องไปอ่านแค่นั้นเองปล่อยให้เขาคิดของเขาไป
คือรู้จักวิธีการจัดการตัวเองได้ดีมากขึ้น
อ่า
ใช่เราต้องจิตใจเข้มแข็งค่ะเรามาอยู่ตรงนี้ได้แล้วเราก็
อ่า
ตั้งใจทำงานของเราดีกว่าใช่
อ่า
แต่ก็ฮิวกันให้กำลังใจกันอยู่แล้วเนาะแบบนั้น
ไม่ต้องไปสนเรื่อง ใช่ไม่ใช่แค่พี่หลิงด้วยนะครอบครัวทีมงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือคอยฮีลใจให้เราคอยให้กำลังใจเราเสมอใช่เพราะฉะนั้นเราก็ไม่กลัวเลยใช่
อ่า
โอเคจ้า เอาพี่ออฟถ่ายรูป สองคนหน่อยกล้องพี่ออฟหน่อยลูก
Welcome to Star Society.